สวัสดีครับเพื่อนๆสายมูทุกคนครับผมวันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆทุกคนมากราบสักการะบูชาพระธาตุฉิมพลีพระเศรษฐีนวโกฏินะครับที่วัดข่อยจังหวัดเพชรบุรีนี่เองนะครับผมไปครับเราไปสักการะพระธาตุกันครับผม พระธาตุฉิมพลีพระเศรษฐีนวโกฏิถือว่าเป็นศิลปะขั้นสูงของเมืองเพชรเลยนะครับและเป็นศิลปะเป็นพุทธสถานหนึ่งเดียวของโลกเลยก็ว่าได้ โดยสถาปัตยกรรมของพระธาตุฉิมพลีเนี่ยนะครับมีความแตกต่างเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครและเป็นทรงอาคารสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีลักษณะคล้ายผ้ายันและที่ผนังเนี่ยนะครับจะเต็มไปด้วยอักขระพิเศษและมีพระพุทธรูปประจำอยู่ทั้ง4ทิศ และมีฐานความยาวด้านละ18เมตรความสูงถึงยอดพระธาตุเนี่ย27เมตรเลยนะครับแล้วก็มีทั้งหมด3ชั้นด้วยกัน และภายในพระธาตุนะครับจะมีพระประธาน3องค์ก็คือพระพุทธเศรษฐีนวโกฏิซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายนะครับแล้วก็พระพุทธมิ่งมงคลอยู่ตรงกลางนะครับผมและพระศิวลีมหาลาภร่มเย็นอยู่ทางด้านขวานั่นเองนะครับ และด้านบนเพดานก็จะเห็นผนังทั้ง4ด้านแกะสลักเป็นตัวอักขระขอมบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเหนือบริเวณพระประธานซึ่งเป็นยันของหลวงพ่อทองสุขแห่งวัดตโนดหลวงนั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมียันพรหมสี่หน้าและยันหงมหาเสน่ห์หรือหงเรียกทรัพย์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากนะครับเชื่อว่าหากผู้ใดมาทำการสักการะแล้วก็จะได้พบแต่ความสุขความเจริญสมหวังในหน้าที่การงานและสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเกิดขึ้นได้นั้นนะครับตัวผู้สักการะเองก็ต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานแห่งความดีด้วยนะครับผม และชั้นที่2เนี่ยนะครับก็จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่4พระองค์และยังคงลวดลายยันโภคทรัพย์ที่ผนังทั้ง4ด้านด้วยนะครับผมโดยปกติแล้วเนี่ยชั้นที่2นะครับจะอนุญาตให้แต่ผู้ชายขึ้นไปได้ส่วนผู้หญิงเนี่ยนะครับห้ามขึ้นนั่นเองนะครับ และชั้นที่3เนี่ยก็จะเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุในบุษบก5ยอดลงรักปิดทองชั้นนี้นะครับจะไม่อนุญาตให้คนทั่วไปและฆราวาสเนี่ยขึ้นไปนะครับผม แต่น่าเสียดายนะครับที่หลังจากมีโรคโควิดขึ้นมาเนี่ยทางชั้น2ก็ไม่อนุญาตให้ใครขึ้นไปอีกเลยนะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าจะเปิดเมื่อไหร่เหมือนกันนะครับเสียดายเหมือนกัน และทางด้านนี้นะครับก็มีเจ้าแม่กวนอิมนะครับไว้ให้เรากราบสักการะบูชากันด้วยนะครับผม และมังกร2ตัวข้างๆนี่ก็สวยมากๆเลยนะครับ ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นหลวงพ่อทันใจแล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณด้วยนะครับผม ซึ่งตอนนี้นี่วัดไหนก็จะต้องมีนะครับท้าวเวสสุวรรณ เป็นปีของท่านจริงๆนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นเทพทันใจนะครับ แต่ว่าศิลปะการสร้างการปั้นนี่ไม่เหมือนกับที่อื่นเลยนะครับผม นี่นะครับมีองค์พระพิฆเนศด้วยนะครับ เป็นปางยืนนะครับผม ผมว่าที่วัดแห่งนี้เนี่ยนะครับ ศิลปะเนี่ยค่อนข้างจะสวยแล้วก็ไม่เหมือนใครเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆทุกคนครับกับพระธาตุฉิมพลีพระเศรษฐีนวโกฏิที่วัดข่อยจังหวัดเพชรบุรีนี้เองนะครับผมถ้าหากว่าเพื่อนๆมีโอกาสผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะเวียนมากราบไหว้ขอพรจากพระธาตุฉิมพลีพระเศรษฐีนวโกฏิกันได้นะครับเพียงแค่ชื่อเนี่ยก็ถือว่าเป็นมงคลมากๆแล้วนะครับผมก็อย่างที่ผมว่าไว้แหละครับทุกวันนี้นะครับเก่งอย่างเดียวไม่พอต้องเก่งแล้วเฮงด้วยสำหรับวันนี้โม มูเตลูช่องครูที่สายมูไม่ควรพลาดขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย